สวัสดีค่ะ รายการพลเมืองเด็กสารคดีเรียลิตี้เสริมทักษะชีวิตมาแล้วนะคะ ภารกิจในการช่วยเลี้ยงม้าของน้องพัดและน้องพันธุ์พี่น้องฝาแฝดสุดน่ารักนั้นยังไม่หมดนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้ใกล้ชิดดูแลและทำความเข้าใจม้ามากขึ้นแล้ว วันนี้ค่ะ ทั้งคู่นั้นจะได้ขึ้นบนหลังม้าและก้าวย่างไปด้วยกันนะคะ มิตรภาพระหว่างม้าตัวโตกับคนตัวเล็กๆ นั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในพลเมืองเด็กวันนี้ค่ะ
จากภารกิจการทำความสะอาดคอกม้า เอาน้ำเอาหญ้าให้ม้ากินเมื่อวานนี้ สองพี่น้องฝาแฝดน้องพัดและน้องพันธุ์ได้เรียนรู้ทักษะชีวิตในด้านต่างๆ มากมาย ทั้งความหมายของการช่วยเหลือกันทำงาน การคิดเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยตัวเองครับ
นี่เด็กครับ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดคอกไปเมื่อเช้าและให้อาหาร ม้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ม้าก็ สกปรกเราก็ต้องมาอาบน้ำม้ากัน
จริงเหรอ ขอแป๊บหนึ่งนะ
เออ
จะตาย
เป็นไร
เป็นลม
ทำไมอ่ะ
อ่ะไม่เป็นอ่ะ
อาบไม่เป็นอาบน้ำตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ล้างตัวถูสบู่ล้างตัวเช็ดตัวใส่เสื้อจบ
อืม เราคิดว่าม้าเนี่ยจะล้างเหมือนคนไหม
ไม่เหมือนเพราะว่ามันอาจจะต้องมีอุปกรณ์บางอุปกรณ์ที่ทำให้ตัวม้าสะอาดขึ้นทุกซอกทุกมุมอุปกรณ์ขัดเห็บ
อืม เออทีนี้เดี๋ยวพี่จะมีคนที่มาสอนเราว่าอาบน้ำม้ายังไง แล้วก็จะได้เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะอาบน้ำม้ากับอาบน้ำตัวเราเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวสวัสดีคุณลุงสมศักดิ์หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาม้าอาบน้ำนี่เขาอาบน้ำเหมือนกับคนไหมอะคะ
ก็เหมือนกับคนนั่น
ถ้าม้าไม่อาบน้ำจะเกิดอะไร
ก็เกิดความสกปรกก็จะตามมาด้วยโรคผิวหนังสร้างความรำคาญให้กับม้าม้าก็จะอยู่ไม่เป็นสุขนะครับจะต้องเอาร่างกายเนี่ยไปถูกับคอกคอกที่เป็นเหล็กหรือเป็นปูนพอถูนานๆก็จะเป็นแผล
แล้วขั้นตอนเขาอาบยังไงอะคะ
แบบแรกเลยแล้วก็เดี๋ยวไปจับม้ามา เอานี่ท้องใช่ไหมครับ
เมื่อพาม้าออกจากคอกแล้วก็จะนำไปผูกไว้กับเสาทั้งสองข้างเพื่อยึดให้ม้านิ่งอยู่กับที่ครับ แต่ยังไม่ทันจะได้เริ่มอาบน้องพันธุ์ก็มีเหตุให้ต้องทำความสะอาดตัวเองก่อนแล้วครับ
ตกอ่ะ
ล้างดีไหม อ่ะหาน้ำล้างก่อน เป็นไรไหม พัน นี่นี่ยังไม่ได้อาบน้ำม้าเลยนี่เราอาบน้ำตัวเองก่อนเลยเหรอครับ เป็นไรไหมเป็นอุปสรรคต่อการอาบน้ำม้าไหมครับเนี่ยเป็นเป็นยังไงอะ
น้ำมันเข้ารองเท้า
โอ้ยแต่เวลาเราอาบน้ำนี่เราต้องทำยังไงเกี่ยวกับรองเท้าเราไหม ไม่เกี่ยวนะ พร้อมจะอาบน้ำม้ายังครับไปช่วยพี่พัดเลย
ไม่เป็นไรพันขังเกงหนูเหม็นเน่าจะตายอยู่แล้ว
น้องๆหนูๆครับไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่อย่าให้อุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาบั่นทอนกำลังใจในการทำงานนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเราจะทำงานด้วยความไม่สนุกและที่สำคัญงานอาจจะไม่สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ก็ได้ครับ
การทำความสะอาดม้านะครับมันจะมีสองอย่างอย่างแรกเขาเรียกว่านะครับกาดกาดแปรง วิธีกาดเนี่ยครับเราจะเริ่มตั้งแต่ทางด้านทางด้านหน้ามันก่อน นะครับเราไปถึงด้านท้ายนะครับ
กาดนี่ทำให้ม้าเป็นยังไงอะ
กาดเพื่อเอานะครับสิ่งสกปรกที่มันติดตามเห็นไหมครับแล้วก็ขนม้านะครับมันร่วงออกไป
โอ้ ขนม้าที่ร่วงใช่ไหม
เห็นไหมครับก็จะมีฝุ่นละอองติดอยู่ตรงนี้ ครับ
หลังจากสาธิตการกาดขนม้าแล้วพี่สมศักดิ์ก็เลยให้น้องๆได้ลองทำดูบ้างซึ่งน้องพัดขออาสาเป็นคนแรกเลยครับ
ถูแรงๆเลยครับถูแรงๆน้องก็เลยยืนหาให้ยืนด้านข้างอย่างนี้อ่าครับ
น้องพัดกาดขนม้าได้ดีไม่มีที่ติเลยครับส่วนน้องพันแม้จะไม่เอ่ยปากขอลองทำแต่เมื่อได้ลงมือทำก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับ จากกาดขนเพื่อเอาฝุ่นละอองออกไปแล้วทีนี้ก็มาถึงการหวีแผงคอครับซึ่งน้องพัดแฝดพี่ก็สนอกสนใจอย่างมากพร้อมกับอาสาเริ่มหวีก่อนเหมือนเคยครับ
อ่ะเขาหวี ดีเลย
อ่า
โอ้ละ
ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า
ก้ม มาหน่อยเอ้ยเดชอุดมก้มหน่อย
ถึงไหมถึงไหม
อุ้ย ไม่ถึง
ไม่ถึงทำไงอยากหวีไหม
เพื่อให้เด็กๆได้ลองใช้ความคิดในการแก้ไขปัญหามากกว่ายอมจำนนต่อปัญหาผมจึงเข้าไปช่วยกระตุ้นให้พวกเขาลองหาทางอีกครั้งหนึ่งครับ
พัดกับพัน
ฮะ
อยากแปลงและอยากรู้ไหมครับ
หนูว่าแปลงได้ถ้าหนูตัวสูง
ถ้าหนูตัวสูงแปลงได้เอ๊ะถ้าตัวเล็กนี่จะแปลงได้ไหม
ไม่ได้มันสูง
เตี้ย
มันสูง
แล้วเราแล้วเราอยากแปลงไหมครับ
อยาก
เราจะมีวิธีที่จะ แปลงขนม้าสูงๆอย่างนี้ได้ไหมถึงแม้ว่าเราจะตัวเล็กอะครับ ไม่รู้ลอง
เอาก้อนนี้เดี๋ยวมา
คิด
ไปยืนบนก้อนเนี่ย
ลองดูไหม
ลองดู
อ่ะมาเผื่อจะหวีถึง
หนูไม่ลองนะ หนักนะคะมันเป็นก้อนหิน
ยกแล้วเหรอ จริงเหรออ่ะพันพันดูดิพันยกไหวไหม
ก้อนหินก้อนเดียวกันกับฝาแฝดที่เกิดห่างกันเพียงหนึ่งนาทีทำไมการจัดการถึงต่างกันคุณหมอจะวิเคราะห์ให้ฟังครับ
ผมคิดว่า อาจจะพูดยากนะครับว่าน้องพัดไม่ไม่ค่อยจะพยายามนัก เป็นไปได้ว่าเขาเรียนรู้ว่า เเขาไม่ได้เก่งเรื่องนี้ทั้งสองคนอาจจะเรียนรู้ว่าอ๋อเรื่องความแข็งแรงความคล่องแคล่วอาจจะเป็นเรื่องของน้องพันธุ์เพราะนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าฝาแฝดเขาเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่างานไหนใครจะออกหน้า ใครจะทำได้นะครับแต่แล้วก็แต่ถ้าสมมุตินะครับสมมุติว่าน้องพัดเขาเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ นะครับเจออะไรนิดนึงแล้วก็ถอยเจออะไรนิดนึงแล้วก็ถอยอันนั้นน่ะเราอาจจะบอกได้นะครับว่าเขาเป็นเด็กที่อาจจะขาดความพยายามและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับสิ่งสำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่คงต้องให้กำลังใจ มากขึ้นนะครับเช่นอ่ะอีกนิดนึงลูกไหนลองดูซิไหนให้พ่อให้แม่ช่วยไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือพ่อแม่เองก็ต้องวิเคราะห์ว่างานประเภทไหนที่เขาอาจจะเอ่อเรียนรู้ว่าเขาทำไม่ค่อยได้เราก็ต้องส่งเสริมเขาเช่นเขาไม่ค่อยคล่องแคล่วเรื่องกีฬาเรื่องการหยิบจับเรื่องเอ่อการยกการ เคลื่อนไหวเขาไม่ค่อยเด่นนะครับเราก็ต้องพยายามส่งเสริมให้เขาดีขึ้น แต่ส่งเสริมในลักษณะที่สนุกสนานนะครับไม่ใช่เคี่ยวเข็นเพราะในเด็กนี้ถ้าเราเกิดใช้ความบังคับเคี่ยวเข็นก็ย่อมจะไม่เกิดผลดีนะครับเด็กอาจจะอาจจะรู้สึกต่อต้านงานนั้นๆด้วยซ้ำนะครับ
เมื่อเห็นแฝดน้องยกได้แฝดพี่ก็รีบเข้ามาช่วยทันทีครับแต่ว่า
ทำไม สายยกมา หยิบ
มันต้องมีทางนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างได้ไม่ใช่อย่างนั้นดิประคองสองข้างอ่ะ
เพื่อให้สองพี่น้องตัดสินใจแก้ไขปัญหาด้วยตัวของพวกเขาเองตามที่คุณหมอเคยแนะนำผมเลยตัดสินใจนั่งเอาใจช่วยอยู่ห่างๆ
เออพันก็ขยับเข้าไปใกล้
ไม่ใช่ อีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่ตรงไหนเล่า
ถึงทั้งคู่จะโวยวายใส่กันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของพี่น้องครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือทั้งคู่พยายามช่วยกันหาทางยกก้อนหินนั้นขึ้นมาให้ได้ครับ
อ่าคือว่าช่วงเวลานี้มีคนทะเลาะกันนะควรจะช่วยกันมากกว่า
เก่ง พักกิ้งหรือ
เยี่ยมมากครับน้องพัดแม้ตัวเองจะยกก้อนหินไม่ไหวแต่ก็พยายามใช้วิธีอื่นจนสามารถนำหินมาถึงที่ได้ครับ